สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มองหน้าพร้อมตาจะสาม
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Call of Duty เหมือนเดิมอัดต่อกับตอนแรกที่แล้วหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
คนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเคหนึ่งเจ็ด
โอเคไหม ก็ผมก็ จะเล่นต่อครับเพื่อนผมชวนเล่น
เฮ้ยเคหนึ่งหนึ่งเจ็ดถ้าทำถ้า zombie มันมา ต้องรีบยิงถังน้ำมันให้หมดซะ แล้วแล้วพอ
เดิน
zombie เสร็จหมดใช่ไหม
โอเคครับยิงซอมบี้เลยนะครับ
มันมาเยอะเกินอ่ะ
ยิง zombie เลย
ก็ยิง zombie ยิงถังน้ำมันใส่ zombie เลย
ท่านผู้ชมครับ อยากจะบอกว่า
ซิบ้าอยู่
โอ้โห เพื่อนชวนเล่นเป็นสิบปีแล้ว จะเปิดไหม เปิดไหม ถ่ายคลิปอยู่ เปิดเปิดซอฟ เออ โอ้ท่านผู้ชมคือแบบตอนนี้ zombie มาเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย ยิงหาน้ำมัน มี zombie อยู่สิบเก้าครับ ผมจะพยายามไม่ใช้ลูกกระสุนโดยที่ใช้ปืนพกจิกเดี๋ยวผมจะได้กัน โอ้โหโอ้โห zombie เพียบเดี๋ยวขอจัดการ zombie ก่อนนะครับ โอ้ตายยาก โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาอยู่กับ zombie ที่เยอะมาก ไม่รู้จะตัดยาว โอ้โห เยอะ นี่ผมมีเป้าล็อกหัวครับ แล้วผมก็ไม่ต้องทำอะไร เอ้ยเราจำได้ว่า เดี๋ยวเราไปซื้อน้อยหน่าก่อน ไม่ฟุกพังแน่เลย โอ้โห หมาบุก โอ้โห ทุกคน โอ้ย โอ้ย แตก ว่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ได้ยินฟุกพูดแล้ว ไม่ตาย โอ้ยไม่แม็กแอมโมเรา ชุบ เดี๋ยวเราจะ เราเห็นมีตังยิงปืนใส่แล้วก็ปลาน้อยหนาใส่อ่ะ ยิงปืนเหรอ โอ้ย zombie แม่งก็มาเยอะเกิน โอ้ยทำไม zombie มันก็มาบุกเราวันนั้นเนี่ยหัวร้อนเนี่ย เกลียด zombie ว่ะ แม่งอยู่อยู่ได้โอ้ยรู้มันอยู่ได้ โอ้โห เอาเอา หาไม่ชิน แม่งหาไม่ชิน เดี๋ยวที่เจ็ด มาเลยพวก zombie แน่จริงก็มาดิก็มาดิครับ ปิดก่อน กดก่อน เราจะเอา แอล เค ยี่สิบสี่ ไม่อะเออเออ แล้วเห็นมีตังแบบใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้ยิงถังไอ้ยยิงประตูแล้วประตูมันก็แบบ มันจะเปิดแล้วอ่ะแล้วมีตังก็ปาระเบิดใส่แค่นี้แหละ ได้แล้ว ได้เคหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมขยับไม่ได้วะ ครับ ขอร้อง ขอร้องอย่ามา โอ้กดจะได้ โอ้โหแตกแตกแตก มันแรงสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วเรายิงหัวสองร้อยเจ็ดสิบ โอ้ยจะตายแล้วโอเคเออกดจะได้ ทุกคนไป ไปเติมลูกกระสุนกันเอาลูกกระสุนได้เต็มแล้วเนี่ยวะ คลิปก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ดนาทีอะ เล่นถึงยี่สิบเอ็ดก็พอตัดไปตอน ตัดไปตอนเออเราไปกล้าเลยแล้วกันคลิปมันจะยาวเกิน เพียไปไปไปตัดไม่ได้ เอาก็แอปที่มันแบบเป็นสีส้มๆไหม นาฬิกาเลยจะไป มี zombie กระโดดติดหัวก็กระโดดหัว โอ้ zombie มาเพียบเลย เฮ้ยเพื่อนมีปืนคล้ายๆปืนไฟ เดี๋ยวผมจะบอกผมไม่เติม ไม่เติมเฮ้ยเพื่อนมี missile ว่ะ คล้ายๆ อาร์ พี จี เลย ก็โดดเลย ไม่เพื่อนเติมมั้ง โอ้ยเพียบเลยโอ้ย เยอะเกินเยอะเกินสวยเพื่อนก็ดู ตอนแบบที่โอ้ท่านผู้ชมโอ้โหเพียบเลยครับ มาเพียบเลยครับ โอ้โหล่อล่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ my god นี่โอ้นี่นี่อือฮือไม่ไหวแล้ว จะตายแล้ว จะเล่นต่อไหม โอเคเล่นถึงด่านที่สิบเอ็ดแล้วก็ออกเลย สิบสองสิบสองก็ได้เหมือนด่านที่สิบเอ็ดนั่นแหละ ไม่โดนหน้า ตัดไปตอนที่ ก็ใช่ไงก็ถ่ายคลิปเพื่อเอาเงิน เออ จะได้ของม่วงจะได้อะไรก็ชิ้นส่วนคน ผมว่าชิ้นส่วนคนเหมือนเดิมแหละ <gasps> ใครที่รู้ว่าชิ้นส่วนคนใช้แบบ ใช้เท่าไหร่ถึงจะรวบรวมเสร็จ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ